นี่ เหรียญตลับ <laughs> นี่คือการเก็บรักษาที่ นักสะสมเราเราเราควรจะนะ เห็นไหม เหรียญของ หลวงปู่โต๊ะนะครับอ่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแต่ไปออกที่วัดถ้ำสิงโตทอง ในแบบตลับนี้นะครับองค์นี้เป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นไหม อ่า อ๋อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่าง เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่โต๊ะย้อนยุคนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ลักษณะของพระแบบนี้เนี่ย จะบอกว่าเป็นพระที่ เรียกว่าอะไรนะอ่าแกะมือนะบล็อกแกะสดเห็นนะ ดูเม็ดตาแบบนี้ นี่คือพระรุ่นใหม่ใช่ไหมแต่ลักษณะของการแกะแม่พิมพ์เนี่ยเป็นบล็อกแกะสดเราก็จะเห็นเม็ดตาลักษณะแบบนี้แล้วดูตัวหนังสือ เห็นไหมเป็นแท่งๆอย่างนี้ อ่า อือฮึ นี่ นี่คือพระยุคใหม่ แต่ใช้กรรมวิธีการผลิตแบบโบราณ อ่าก็คือแบบบล็อกแกะสด อืม เห็นไหม เนี่ย การเก็บรักษาของพระ แบบนักสะสมนะเก็บเพื่อเก็งกำไร ก็จะไว้ในตลับอย่างเงี้ยเนี่ยเฉพาะตลับเนี่ยนะ หกร้อยบาท พระอีกร้อยหนึ่งอ่าแต่เหรียญนี้เนี่ยเป็นเนื้อฉนวนห่วงเชื่อม อ่าหมายเลขสิบ นะครับ องค์นี้เหรียญนี้ เพื่อนๆใครสนใจนะครับอ่า ก็แบ่งกันไปในราคาเหรียญละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับนี่เป็นเหรียญเนื้อชนวนแจกนะครับเนี่ยคือคนที่ดูพระไม่เป็นเนี่ยก็สามารถจะได้รายละเอียดตรงนี้ว่าเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์หลวงปู่โต๊ะนะครับอ่าเจริญพรล่างวัดถ้ำสิงโตทองจอมบึง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนื้อชนวนเหิงเชื่อมหมายเลขสิบ นี่เป็นเหรียญแจกพิเศษ นะครับเหรียญแจกพิเศษเนี่ยสร้างน้อย นี่ มันก็จะไม่มี อ่ารอยนิ้วมือใช่ไหมอ่าเพราะว่า มันอยู่ในตลับเออแต่เดี๋ยวนะ ตลับนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอ้ยไอคนจับเหรียญ เห็นไหมนี่ไอคนจับเหรียญนี่มัน มันไม่เป็นไง มันไม่จับขอบมันไปจับหลังเลยมันเลยมีรอยนิ้วมือทิ้งเอาไว้อย่างเนี้ยเนี่ยมันทำให้เหรียญราคาตกไป นะครับเนี่ยเห็นไหม แม้การเก็บเหรียญเนี่ยมันยากตรงนี้ถ้าเจอคนที่แบบว่าไม่มีความรู้ของการเก็บรักษาเนี่ยมันจะทำให้ เป็นรอยอย่างเงี้ยพอเห็นแล้วแบบ ขัดใจ นะครับอ่ะเหรียญนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ใครต้องการก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สาม เก้า หก ห้า เก้า นิรันดร์คนพันเอ็กซ์ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ